สวัสดีสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนครับบ่าวคอนสารสวัสดีครับ กินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินไม่นานนะครับคลิปนี้ก็กินเล่นๆนะครับเพราะว่าเรายังไม่หิวข้าวครับ อืม อร่อยแซ่บๆนัวๆ ก็จะมี อะไรนะ เห็ด เห็ดที่ก่อเห็ดฟางพี่น้อง ไข่มดแดงพร้อมครับ กินเล่นๆ จริงๆแล้วกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ ผักหวานเปื่อยๆ ใส่มือด้วยพี่น้องเลย ใช้ช้อนไม่ถนัดเนาะ เปื่อยกำลังได้ที่นะครับ แกงใส่น้ำปลาร้านัวๆ นี่ก็จะมี หอมบัวหรือหอมขาวนะครับนี่ บ้านๆเลยพี่น้อง อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ฉากข้างหลังนี่ก็คือเอาพรมมาปิดบังเนาะ ตู้เสื้อผ้ากับตะกร้าผ้าเนาะ หลายคนก็จะสงสัยนะว่าทำไมทำคลิปในห้อง ไม่รู้จะออกไปตรงไหนแล้วก็ต้องทำในห้องนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะตื่นเช้าไปทำที่อื่นก็ได้ดูก่อน อืม นัวครับพี่น้องนัว แซ่บแซ่บ อันนี้จะแกงแบบฉบับสไตล์ของบ่าวคอนสารนะครับ สูตรนี้ก็ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พาทำมานะครับ แกงผักหวานอาจจะไม่เหมือนหลายๆที่เนาะ จังหวัดอื่นเขาก็จะแกงอีกแบบอื่นภาคอีสานทางอื่นเขาจะแกงแบบนึง แต่อยู่ที่บ้านเนาะเห็นลุงป้าเห็นพ่อแม่พาแกงเนี่ยก็แกงแบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องแกงให้เปื่อยๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเทขึ้นปุ๊บ หม้อเดือด ยกลงอ่ะเออแบบนั้นกินไม่ได้ครับปากพองแน่นอน ไข่มดแดงไหมพี่น้อง เดี๋ยวสดร้อนๆกัน อืม อร่อย ที่เห็นเป็นเส้นๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับขนมจีนแห้งนะครับ จะมีเสียงแทรกซ้อนเสียงหลายๆอย่างนะครับอยู่ริมถนนนะครับเราเป็นห้องเช่าแบ่งเช่า ก็จะมีเสียงห้องข้างๆเปิดประตูทำนั่นทำนี่บ้างนะครับต้องขออภัยด้วย อืม ในกินวันนี้ก็คิดฮอดบานนะพี่น้องเนาะ แต่ทางคอนสารก็มีนู่นแหละช่วงที่เป็นฤดูแล้งนู่นแหละ สุดยอด อาหารที่กินกับข้าวแต่เรามากินเล่นได้ เสียงสีแห้งไปได้รู้สึกว่ามันแซ่บๆคอไอไล่แหละพี่น้องเลย อืม ไกลๆต้องไปหรอ อืม ถึกใจร้าย คลิปนี้จะกินไม่นานหรอกครับสักห้าหกนาทีก็พอแล้ว กินนานเกินไปเดี๋ยว เอฟ ซี เบื่อเอา มานั่งทำอะไรให้ดู ลืมซื้อข้าวเหนียวขึ้นมานะครับก็เลยกินเล่น อืม เข้ากันดีมากเลยครับขนมจีนแห้งเอามา แกงใส่กับผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ สูตรเด็ดทางก่อนซ่านเลยพี่น้อง ใหญ่ก็ผ่าแกงนี้เนาะ ก็ลองไปทั่วนะ คนแก่เขาสอนมายังไงแล้วก็กินอย่างนั้นแหละ ว่าบ่าวคอนสารก็จดจำมาเนาะ เห็นเขาบอกว่า เนี่ย ถ้าผักหวานต้นนั้นมีพิษ สีของขนมจีนจะเปลี่ยนไป แล้วก็หอมแดงหรือหอมบัว ก็จะออกสีดำๆค้ำๆไม่น่ากินนะ แต่ว่าสีของหอมบัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ กินได้สบายใจ เสียงมันรู้ชัดเจนหรือเปล่านะครับ ไมค์ไวเลสของบ่าวข้าวสารพังแล้วครับพี่น้องยังบ่มีเงินซื้อ เดือนหน้าสั่งออนไลน์มา อยากได้ห้องกว้างๆเนี่ยเนาะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อยเด้อ อืม เริ่มจะเป็นอาการกินมือแล้วพี่น้อง แสบก็สู้มือเนาะ อืม <coughs> โอเคนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว กินอีกคำสุดท้าย ขอตัวเลยครับ คลิปนี้กินสั้นๆ ได้ใจความง่ายๆ ยืดยาวจนเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ ฝากดูช่อง บ่าวคอนสารเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ ผู้ติดตามก็ยังไม่ครบพันหรอกครับ แต่ก็อยากให้ครบพันนั่นแหละ มีเวลาก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆ ถ้าไม่มีเวลาก็หยุดไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหนีกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย